ได้ยินไหมครับอ่าได้ละไปไม่ขึ้นครับสวัสดีครับท่านสื่อมวลชน นะครับทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับได้ได้เวลาแล้วนะครับที่ที่จะลงรายละเอียดแถลงเรื่องเรื่องเอ่อการเติมเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจนะครับ ดังที่ทราบนะครับซึ่งเดี๋ยวก็คงจะมีรายละเอียดผมขออนุญาต กล่าวนำเพื่อให้เห็นภาพรวมใหญ่ๆและเดี๋ยวในรายละเอียดท่านมีคำถามท่านสามารถถามได้นะฮะตามกรอบที่ที่ผมได้บอก ก็คือจากสถานการณ์ที่เราได้เคยตั้งไว้ว่า สถานการณ์ทางเศรษฐกิจเนี่ยเรามีความจำเป็นที่จะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจ นะครับจากสถานะที่ที่เราจะเห็นว่ากลุ่ม ภาคประชาชนเนี่ยนะครับมีปัญหาเรื่องหนี้สินเยอะค่อนข้างมากนะครับแล้วก็เศรษฐกิจก็ก็ยังไม่ไม่ไม่ขึ้นตามที่เราคิด นะครับเราก็เลยมีแผนที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจก็เลยคิดว่าด้วยความเร่งด่วนฮะแล้วก็มองเห็นเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาแล้วว่าจำเป็นเร่งด่วนจะต้องรีบอย่างก็เลยเป็นที่มาของการของงบประมาณเพิ่มเติมปีหกเจ็ดดังที่ทราบนะครับ เพราะนั้นวันนี้เราก็คิดว่าอันนี้เป็นจุดที่เราจะต้องรีบใช้ละนะครับเพราะว่าเร่งด่วนจริงๆก็คือจะมีการเติมเงินสู่เศรษฐกิจก็คือเงินเนี่ยจะเข้าถึง ประชาชนในเดือนนี้ฮะกันยา ทีนี้คำถามต่อมาก็คือว่ากลุ่มไหนก็คือดังที่ท่านทราบนะครับก็คือกลุ่มเปราะบางหรือพวกที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับโดยคุณสมบัติก็คงจะทราบอยู่แล้ว จำนวนประมาณสิบสี่ สิบสี่เอ่อแล้ว สิบสองจุดสี่ นะฮะล้าน คนแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือผู้ ผู้พิการนะครับสองล้านคนเศษ รวมแล้วก็สิบสี่ล้านคนเศษนะครับกลุ่มนี้เราก็คิดว่าอยู่ประมาณสัก สิบสี่จุดห้า ล้านคน นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ถามบอกว่าเรามีความพร้อมหรือยังนะครับก็จากงบประมาณที่ผ่านสภามาวันนี้ครม.ก็อนุมัติหลายเรื่องนะครับ อนุมัติโครงการนะครับเห็นว่ามีความจำเป็นนะครับที่เราจะต้องใช้เงินก้อนนี้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจข้อที่สองก็ได้อนุมัติงบประมาณนะครับที่มีอยู่นะครับให้โอนเข้ามาเพื่อความพร้อมในการที่จะที่จะจ่าย นะครับในวันนี้เช่นกันและขณะเดียวกันเม็ดเงินก็ก็ขออนุมัติเตรียมเงินวันนี้เช่นกันนะครับในการเตรียมที่พร้อมจะจ่าย อันนี้ถ้าถามบอกว่าแล้วจะจ่ายเมื่อไหร่ก็อย่างที่เคยบอกมาแล้วนะครับ เราตั้งใจว่าจะจ่ายให้เสร็จภายในสิ้นเดือนนี้ก็เลยจะเริ่มต้นวันที่ ยี่สิบห้า แต่เนื่องจากขีดความสามารถของการจ่ายเนี่ยก็ จะเต็มที่ได้วันละโดยระบบนะครับประมาณสักสี่ล้านคนเศษเราก็เลยแบ่งเป็นประมาณสักสี่วันนะฮะก็เริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะครับแล้วก็ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเนี่ยก็จะติดติดเสาร์อาทิตย์นะครับแล้วก็ถามว่าทำไมไม่ทำงานเสาร์อาทิตย์นะครับก็คิดว่าจำนวนใหญ่ขนาดนี้นะครับมันควรจะต้องมีการดูแลระบบอย่างใกล้ชิดก็จะไปจบเอาวันที่สามสิบโดยประมาณนะครับเพราะนั้นวันที่สามสิบเราก็สามารถที่จะโอนเงินไปสู่ประชาชนได้ได้ครบหมดนะครับ ทั้งหมด สิบสี่จุดห้า ล้านคนตามนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นภาพกว้างๆนะครับซึ่ง <coughs> วันนี้นะครับผมเข้าใจว่าเดี๋ยวท่านคงมีคำถามมากมายนะครับผมขออนุญาตเกริ่นแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ
คนที่ไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ถ้าเกิดว่าเลยสามสิบกันยายนไปเราจะจ่ายเขายังไงอะคะ
ในกรณี ครับเอ่อเรียนอย่างนี้ครับ อย่างที่ท่านรัฐมนตรีได้เรียนนะครับเราเริ่มจ่ายวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ในแต่ละกลุ่มตามที่ได้เคยเรียนชี้แจงไปแล้ว กระบวนการในกรณีที่จะต้องผูกพร้อมเพย์นะครับก็ยินดีครับที่ประชาชนในกลุ่มที่เป็นกลุ่มสวัสดิการให้ความตื่นตัวแล้วก็มี การไปที่ธนาคารนะครับไปผูกพร้อมเพย์กันนะครับให้พร้อมนะครับหากใครยังตกหล่นหรือกรณีที่บัญชีมีปัญหา นั่นก็คือวันที่ถึงวันโอนวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ แล้วโอนไปแล้วไม่ผ่าน นะครับก็จะมีการโอนซ้ำ หรือเรียกว่า retry เนี่ยนะครับอีกจำนวนสามครั้ง นะครับครั้งแรกก็คือวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ครั้งที่สอง ยี่สิบสอง พฤศจิกาและครั้งสุดท้ายวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมหมายความว่าถ้าประชาชนอยู่ในกลุ่มที่จะต้องได้รับสิทธิ์นี้แล้วท่านไม่สามารถไม่ได้รับเงิน ในช่วงดังกล่าวก็จะมีการทดสอบทดลองอีกสามครั้งในการโอนให้นะครับซึ่งระหว่างนั้นก็เป็นระยะเวลาที่พี่น้องประชาชนจะในกลุ่มนี้จะสามารถไปแก้ไขในเรื่องของการผูกบัญชีอะไรต่างๆให้เรียบร้อยก็จะครบถ้วน
เงินที่โอนหลังกันยาเนี่ยเป็นงบกลางไหมคะหรือว่าเป็นเป็นงบก้อนใหม่
เป็นงบที่มีการผูกพันและกันค้างไว้ให้ครับกันเหลื่อมค้างไว้ครับ
ผลต่อเศรษฐกิจจะเป็นยังไงบ้างครับ
พร้อมเพย์ผูกกับบัตรประชาชนถูกต้องครับ
ธนาคารที่ผูกกับพร้อมเพย์เนี่ยต้องเป็นธนาคารของรัฐหรือว่าธนาคาร
ไม่จำเป็นครับเป็นธนาคารที่พี่น้องประชาชนจะเลือกครับการผูกพร้อมเพย์ที่ผ่านมาเป็นเช่นนี้อยู่แล้วครับคือผมสามารถเลือกบัญชีธนาคารที่เป็นธนาคารที่ผม ประสงค์จะเป็นธนาคารพาณิชย์จะเป็นธนาคารของรัฐสามารถดำเนินการได้ทุกประเภท
เดี๋ยวผมขออนุญาตเสริมประเด็นเรื่องพร้อมเพย์นิดนึงจะได้จบประเด็นนี้ไปนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปเปิดบัญชีใหม่เพื่อมาผูกพร้อมเพย์นะครับบัญชีเดิมที่มีอยู่แล้วในปัจจุบันนะครับถ้ายังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ก็เอาบัญชีที่เรามีนะครับจะธนาคารอะไรก็ได้ไปผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนนะครับ
สำหรับเรื่องผลของเศรษฐกิจนะครับเมื่อเม็ดเงินลงไปประมาณ หนึ่งจุดสี่ห้า แสนล้านคือตรงนั้นครับคาดว่า จี ดี พี จะเพิ่มขึ้นขนาดไหน
ครับก็ข้อมูลในส่วนนี้ครับเนื่องจากว่ากลุ่มคนที่ได้รับเงินในรอบนี้นะครับจะเป็นผู้ที่มีรายได้น้อยแล้วก็ผู้ที่เป็นกลุ่มเปราะบางกลุ่มพิการนะครับซึ่งจากการวิเคราะห์และเป็นกลุ่มที่มีความจำเป็นแล้วก็มีความสามารถในการใช้จ่ายสูงนะครับซึ่งเม็ดเงินที่ลงไปเนี่ยนะครับก็คาดว่าจะเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจได้อย่างเร็วแล้วก็ชัดเจนเป็นรูปธรรมเนี่ยนะครับแต่การคำนวณแล้วคิดว่าจะมีผลต่อเศรษฐกิจประมาณร้อยละ ศูนย์จุดสามห้า ครับ ต่อปี
ครับอันนั้นคือตัวเลขที่เป็น จี ดี พี นะครับแต่ผมว่าผลที่มันไม่โผล่อยู่ใน จี ดี พี ก็คือคุณภาพชีวิตของผู้ที่ได้รับ การกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งนี้นะครับกับการบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายซึ่งคนกลุ่มเปราะบางชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเปราะบางเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้มีความต้านทานต่อภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ดีต่ำมากนะครับเพราะฉะนั้นเงินส่วนนี้คุณภาพชีวิตของเขาจะดีขึ้นครับ
เราจะคลาดเคลื่อนจากที่รัฐบาลประเมินไว้ไหมคะก่อนหน้านี้ที่บอกว่ามันแรงส่งมันจะแรงแต่พอมันจะเปลี่ยนรูปแบบแล้วค่ะเงินมันจะถูกนำไปใช้แบบผิดวัตถุประสงค์ไป
ขออนุญาตวันนี้ผมว่าเราแลกกับความรวดเร็วนะครับ เรื่อง Digital Wallet เป็นเรื่องที่เรากำหนดหลักเกณฑ์เงื่อนไขต่างๆผูกไว้ได้ครับมันจะถูกบังคับได้ว่าเงินจะหมุนกี่รอบไปร้านค้าที่เรากำหนดนะครับแต่ว่าอันนั้นต้องแลกกับระยะเวลาในการพัฒนาระบบนะครับซึ่งถ้าท่านจำได้ว่ากำหนดการเดิมเนี่ยเราจะเอาเงินลงปลายปีนะครับแต่คนนี้เราแลกกับเงินที่ลงเร็วตั้งแต่กันยายนนะครับมันก็มีผลต่อ สภาพเศรษฐกิจเหมือนกันและคนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ใช้จ่ายเร็วนะครับได้เงินเร็วใช้จ่ายหมด
แต่ในเรื่องของความเชื่อมั่นของชุมชนมันอาจจะคลาดเคลื่อนถูกไหมคะ
ก็อาจจะผิดเป้าหมายไปบ้างนะครับแต่ผมเชื่อว่ามันแลกกันนะครับกับข้อดีของของมันก็มีนะครับ
เรียนเรียนเพิ่มเติมอย่างนี้ครับอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องคำนึงถึงในการบริหาร ทิศทางของเศรษฐกิจในเรื่องของโมเมนตัมทางเศรษฐกิจนะครับอย่างที่เราเห็นเนี่ยทางทางปีนี้เราได้มีการขยับการปรับเป้า จี ดี พี ขึ้นจาก สองจุดสี่ เป็น สองจุดเจ็ด โดยกระทรวงการคลังนะครับเราเริ่มเราเริ่มเห็นทิศทางที่ดีเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากจะทำตอนนี้คือรักษาโมเมนตัมทางเศรษฐกิจคำคำนี้สำคัญนะโมเมนตัมทางเศรษฐกิจนั่นจึงเป็นที่มาว่าทำไมเราถึงใช้เงินเม็ดนี้เข้าไปกระตุ้นในช่วงนี้ให้รวดเร็วกว่าช่วงปลายปีนะครับเพื่อทำให้มันเป็นแรงส่งให้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้ระยะยาวขึ้น
แต่ว่ามีมี PowerPoint นะครับที่เป็นพูดถึงแหล่งเงินถ้าจะขึ้น PowerPoint จะได้มีความชัดเจน ครับเป็นตามที่นำเสนอ จะเป็น แหล่งเงินส่วนหนึ่งคืองบงบกลางรายจ่ายกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับอีกส่วนหนึ่งคืองบกลางรายจ่ายฉุกเฉินที่จำเป็นอันนี้เป็นกลุ่มแหล่งเงินใหญ่ๆครับรวมกันประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน กว่าล้านบาทครับ
กระทรวงการคลังรู้สึกโล่งใจไหมคะพอเปลี่ยนวิธีมาแจกแบบนี้ก็ไม่ต้องไปเสี่ยงกับเรื่องการมีคดีหรือว่าติดคุกในอนาคตนะคะ
ไม่ได้รู้สึกโล่งใจขึ้นครับ รู้สึกดีที่ประชาชนกลุ่มแรกจะได้รับการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ได้รับเงินไปช่วยในเรื่องของค่าครองชีพด้วย นะครับแต่ถามว่าโล่งใจหรือไม่เราไม่โล่งใจจนกว่าปัญหาชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนจะหมดไปนะครับในกลุ่มอื่นๆปัญหาเรื่องของน้ำท่วมปัญหาเรื่องอื่นๆเนี่ยยังไงมันเข้ามาถึงในความเป็นรัฐนะครับในความเป็นกระทรวงการคลังเองในความเป็นรัฐบาลเองเนี่ยนะครับเราไม่เคยโล่งใจในปัญหาของพี่น้องประชาชนเราก็ต้องทำงานอย่างหนักต่อไป
อนาคตยังมี ดิจิทัลวอลเล็ตอยู่ไหมคะ
มีครับก็ยืนยันไปแล้วนะครับก็เป็นโครงการที่เราเราต้องมองสองมิติหนึ่งก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้นซึ่งเราดำเนินการผ่านการเติมเงินกับกลุ่มเปราะบางสองก็คือการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่าน Digital Wallet ซึ่งจะต้องเดินหน้าต่อไปเพราะว่านั้นนอกจากการกระตุ้นเศรษฐกิจมิติในการสร้างเศรษฐกิจดิจิทัลยังเป็นเป้าหมายหลักของรัฐบาลที่จะพัฒนาให้ประเทศไทยเนี่ยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันได้ในระยะยาว
การคุยเรื่องเฟสสองยังไงบ้าง
อย่าอย่าอย่าพร้อมกันงงขอโทษ
มีการคุยเรื่องเฟสสองยังไงบ้างคะ
ในที่ในที่ประชุมครม.ไม่ได้มีการพูดถึงเราเราเวลาเข้าสู่คณะรัฐมนตรีการพิจารณาเราพูดถึงเฉพาะสิ่งที่นำเข้าสู่คณะรัฐมนตรีคือการกระตุ้นเศรษฐกิจในกลุ่มเปราะบางหนึ่ง หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันล้านบาท นะครับมีการพูดถึงโครงการในอนาคตบ้างอย่างเช่นเรื่องของกลุ่มต่างๆที่ควรจะต้อง เอ่อพิจารณาเป็นกลุ่มถัดไปอันนั้นก็เป็นเฟสต่อไปที่เราจะต้องรับโจทย์มาแล้วก็ไปพิจารณาต่อเท่านั้นเองครับไม่ได้ลงรายละเอียดในเรื่องของโครงการขั้นถัดไป
แต่เรื่องแอปเรื่องอะไรที่เขาบอกว่ายังไม่เสถียรยังไม่อะไรอันนี้คือคือหมายถึงว่ายังไม่นิ่งนิ่งนิ่งหรือยังตอนนี้พี่
เรื่องอะไรนะฮะ
เรื่องแอปพลิเคชันที่จะใช้
ก็ยังไม่เสร็จจริงๆครับก็ยังไม่เสร็จถูกต้องครับก็กำลังดำเนินการมีกรอบระยะเวลาที่เราเห็นภาพแล้วว่ามันจะเสร็จเมื่อไหร่ครับ
ต้องรอคณะกรรมการชุดใหญ่ชุดใหม่ไหมคะจะได้
เอ่อสุดท้ายก็ต้องมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาครับโดยท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่จะเป็นคณะกรรมการในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งมาดูในเรื่องของงบประมาณที่เรามีอยู่ในมือแล้วก็ดูในเรื่องของโครงการที่จะต้องเดินหน้าต่อรวมถึง ดิจิทัลวอลเล็ตด้วย
ตอนนี้รัฐบาลตั้งความลำดับความสำคัญยังไงครับในเรื่องของคือกระตุ้นเศรษฐกิจมันมีหลายอย่างที่ต้องแจก
เราเราตอบไปแล้วว่าเรากระตุ้นตั้งแต่ตอนแถลงนโยบายก็คือเราเห็นความสำคัญของการกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยให้ความสำคัญกับกลุ่มเปราะบางเป็นลำดับแรก นะครับและเดินหน้าโครงการ Digital Wallet อันนี้ก็เป็นไปตามคำแถลงนโยบายครับเราเราผมว่าชัดเจนนะครับแล้วเราก็ทำกลุ่มแรกคือกลุ่มเปราะบางให้กับสังคมเรียบร้อยแล้วในวันนี้ครับ
ในในในนโยบายรัฐบาลดิจิทัลวอลเล็ตไม่เห็นระบุเงินว่าหนึ่งหมื่นแล้วจะแจกน้อยกว่านั้นไหมคะหรือมากกว่า
อ๋อไม่เกี่ยวครับอย่าไปอย่าไปอ่าน ถ้าอ่านทุกตัวอักษรก็คงเจอไอ้ไทโป้เยอะครับมันไม่เกี่ยวครับเพราะว่าเราก็เดินหน้าตามสิ่งที่เราได้คุยไว้ครับการการตอบในที่ประชุมสภาก็น่าจะชัด นะครับไม่มีอะไรลึกลับซับซ้อนในประเด็นอย่างนี้ครับ
ก็คือยังหมื่นหนึ่งหมื่นบาทเหมือนเดิม
ครับ
ในในเฟสสองของดิจิทัลวอลเล็ตครับจะมีการ ประชาชนทั่วไปอีกสามสิบกว่าล้าน ยังยังเป้าห้าสิบล้านเท่าเดิม
หรือว่าเอาแค่ตัดที่ลงทะเบียนสามสิบหก
ถามถ้าถามเรื่องถ้าถามเรื่องจำนวนคนเนี่ยเราก็เอาสามณวันนี้เราปิดการลงทะเบียนคนที่ไม่มีคนที่มีสมาร์ทโฟนที่สามสิบหกล้านนะครับแล้วเราก็ลบคนที่
ไม่
ลงทะเบียนแต่มีเงื่อนไขไม่ครบนะครับก็ต้องผ่านการเช็คคุณสมบัติอะไรต่างๆมีเงินฝากเกินอะไรต่างๆก็จะถูกตัดออกไปแล้วก็ตัดกลุ่มคนที่ได้รับเงินไปแล้วจากรอบนี้นะครับ ก็
รัฐบาลจะมีการของงบในส่วนของรายจ่ายเพิ่มเติมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็เหมือนกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ไม่เข้าใจคำถาม
อีกอีกขออีกครั้งฮะ
หมายถึงว่าจะทำเสนอร่างพระราชบัญญัติค่ะเพิ่มเติมงบประมาณเหมือนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เราขอมา หนึ่งจุดสองแสนล้านค่ะ
ยังไม่ได้มีในความคิดครับยังไม่ได้พิจารณาเรื่องนี้ครับไม่มี ครับ
ที่คะมีผู้ชมทางบ้านก็ถามว่ากลุ่มคนพิการที่จะได้เนี่ยจะได้ตั้งแต่คนอายุสิบหกปีขึ้นไปหรือว่าเป็นเด็กด้วยหรือว่ารวมคนพิการ
ในในกลุ่มคนพิการไม่มีกรอบอายุครับไม่มีกรอบเรื่องของรายได้ไม่มีกรอบเรื่องของเงินฝาก นะครับซึ่งจริงๆก็ก็อยู่ในเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นคนพิการซึ่งได้ขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องกับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ซึ่งมีจำนวนทั้งสิ้น สองล้านหนึ่งแสน รายกลุ่มนี้ได้รับเงินรายเดือนอยู่แล้วนะครับทุกเดือนเราจะเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทเข้าไปที่บัญชีครับ
เอ๊ะยอดสามสิบหกที่ปิดไปแล้วก็หักลบเปราะบางแล้วอาจจะมีเอ่อ non smartphone อีกแล้วมันทำให้เรายังเหลืองบอีกก้อนหนึ่งอาจจะมีแนวทางขยายตอนท้ายไหมคะหรือว่าโอเคปิดแค่
จะมีเพิ่มอยู่แค่กลุ่มเดียวครับตอนนี้คือกลุ่มที่ยังไม่มีสมาร์ทโฟนที่กำลังจะเปิดให้ลงทะเบียนต่อไปนะครับ
เงื่อนเงื่อนไขเอ๊ะไทม์ไลน์ยังเหมือนเดิมนะฮะว่าเปิดให้ลงทะเบียนกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเมื่อไหร่ยังไง ยังตามตามที่เคยพูดไว้ก่อน
จริงๆเนี่ยไทม์ไลน์เรื่องกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยจริงๆด้วยระบบด้วยอะไรต่างๆเนี่ยเรื่องการดีลกับแบงก์เรื่องการคุยกับแบงก์สามแบงก์ที่เราจะต้องให้ประชาชนไปลงสมาร์ทลง ลงทะเบียนนะครับอันนี้มีความพร้อมแต่ที่ต้องเลื่อนออกมานะครับเพราะว่าเราไม่ต้องการให้ซ้ำซ้อนนะครับอย่างที่ทุกท่านทราบคนที่เป็นกลุ่มเปราะบางที่กำลังจะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยมีความซ้ำซ้อนกับคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เลื่อนสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือทุกคนทั้งก่อนที่จะรับเงินหมื่นเนี่ยไปลงทะเบียนไปลงทะเบียนเสร็จได้รับเงินหมื่นและการลงทะเบียนครั้งนั้นก็เป็นการลงทะเบียนที่ไม่มีประโยชน์อันใดเพราะฉะนั้นมันเกิดความซ้ำซ้อนในกระบวนการการทำงานนะครับเพราะฉะนั้นเราจะรอให้การกระจายเม็ดเงินหมื่นบาทเนี่ยอันนี้ให้เสร็จก่อนในรอบกลุ่มเปราะบางแล้วก็จะมีการเปิดให้กลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนลงทะเบียนต่อไปไม่นานครับก็จะมีเสร็จตรงนี้ก็จะมีการทำให้ให้ให้สมบูรณ์แบบ
คาดว่าคาดว่าจะอยู่ในช่วงไหน เดือนเดือนหน้าไหมหรือว่า
เดี๋ยวรอประกาศอีกทีครับ
แต่ว่าไม่ใช่ว่าจบการโอนซ้ำสามครั้งถึง ยี่สิบสอง ธันวาแล้วค่อยเริ่มกลุ่มนี้ยังไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
เงินหนึ่งหมื่นบาทที่เข้าเข้าผ่านบัตรสวัสดิการ หรือว่าหรือว่าผ่านบัญชี
เข้าบัญชีครับเข้าขอโทษดัง
เปิดมาซื้อใช้ทุกอย่างได้ค่ะเหมือนเป็นเงินสดทั่วไป
มันคือเงินสดครับเข้าบัญชีครับ
อ่านี่ที่ขอท่านท่านชัยนิดนึงได้ไหมฮะคือตอนนี้คือโลกออนไลน์เขาก็กังวลกันว่าไอ้แล้วเฟสสองจะล่มไหมอันนี้ขอท่านนิดนึงยืนยันนิดนึงเผื่อช่องไหนครับ
<laughs> ผมผมคิดว่าวันนี้เขาเข้าใจครับว่าว่าโครงการนี้มันเป็นโครงการ ระบบแรกนะแอปอันแรกเลยเขาต้องดูให้มันรอบคอบแน่นอนนะ นะครับสองสามส่วนระบบลงทะเบียนระบบ payment ระบบที่จะให้ธนาคารอื่นเข้ามาลิงก์ด้วยอะไรพวกนี้ทีนี้ต้องต้องดูละเอียดนะครับคิดไปถึงว่าจะต้องมีการ test ระบบให้รอบคอบก่อนนะครับ
แต่ว่าเฟสสองนี่ยังไงยืนยันว่ามีแน่นอนจะไม่มีการยกเลิกไป
อ๋อกับเฟสสองในในการจ่ายก็คงคงต้องมีฮะเพราะมีคนลงทะเบียนไว้แล้วนี่ครับ
เงินก็มีแล้ว
เงินเงินก็มีแล้วเตรียมมาแล้ว
จ่ายในรูปแบบของค่ะตอนนี้ท่านแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะในเฟสสอง
ก็ก็หลังจากวันนี้เราเราจะมีการตั้งคณะกรรมการนะฮะ กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับมานั่งร่วมดูอย่างรอบคอบอีกทีหนึ่งโดยใช้หลายๆปัจจัยมานั่งดูว่าว่าควรจะจ่ายอย่างไรจ่ายเมื่อไหร่จ่ายด้วยวิธีไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับมานั่งดูอีกทีครับ
ในส่วนรอบแรกนี้เราวางกรอบระยะเวลาการประเมินผลอีกกี่เดือนถัดไปคะหลังจากแจกสี่ห้าล้านนะคะแล้วตัวดัชนีชี้วัดการประเมินยังไงบ้างเพราะว่ามันเป็นการ
ให้ถึงก่อน
อีกกี่เดือนจะประเมิน
ในในในส่วนนี้ก็คงจะดำเนินการคล้ายๆกับที่เราทำโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ว่าหลังจากที่มีการใช้จ่ายไปแล้วนะครับหน่วยงานที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะไปรวบรวมข้อมูลมาแล้วก็เข้าสู่การวิเคราะห์ของ ทาง คนที่เป็นคนที่ดูเรื่องงบประมาณในส่วนนี้เพราะว่าจะต้องดำเนินการตามกติกาว่าหลังจากมีการจ่ายเงินไปแล้วก็ต้องมีการประเมินผลแล้วก็ทำรายงานครับ
น่าจะสักประมาณเมื่อไหร่คะจะเห็น feedback อะคะหลังจ่ายเงินแล้วก็น่าจะประมาณเดือนไหน
เดี๋ยวจะรับไปดูในเรื่องของไทม์ไลน์ให้มีความชัดเจนขึ้น
วางเงื่อนไขการป้องกันเรื่อง fraud ต่างๆเพราะว่าวงเงินมันค่อนข้างที่จะสูงอะค่ะแล้วเป็นเงินสดด้วยเนี่ยแล้วเรามี case study ในอดีต วงเงินที่สูงด้วยเนี่ยมันยิ่งจูงใจแล้วก็
ก็
มีโอกาสเสี่ยงนะเอ่อ
ก็ กรณีนี้เนี่ย โอกาส fraud น่าจะใกล้เคียงศูนย์ เพราะว่าเราโอนเงินเข้าบัญชีประชาชนผ่านกลไกของพร้อมเพย์ มันตรงกับบัตรประชาชนประเด็นแรก นะครับเพราะฉะนั้นการฟรอดจากภาครัฐไม่มีเพราะว่ามีประชาชนรับหนึ่งต่อหนึ่ง สองคือกลไกในการใช้เมื่อเป็นเงินสดไม่ได้มีข้อจำกัด ในการใช้ถูกหรือผิดประเภทเพราะฉะนั้นไม่มีโอกาสที่ประชาชนจะบอกว่ารับไปแล้วไปใช้ผิดวัตถุประสงค์เพราะมันคือเงินสด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในกลุ่มเปราะบางที่เราดำเนินการอยู่นี้ ผมมองว่าไม่ผมยังหาช่องฟรอดยากอยู่ครับ
การใช้เงินที่อาจจะเปลี่ยนไปเป็นวัตถุประสงค์อื่นที่ไม่ใช่การกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ไปใช้อย่างอื่นตรงนี้มันไม่เป็นการผิดวัตถุประสงค์ แล้วก็ไม่มีแล้วก็ประเมินผลในเรื่องทางเศรษฐกิจยังไงคะถ้าหากว่าเอาไปใช้อะไรก็ได้ถูกไหมคะ
ผมว่า กลุ่มที่ได้รับเนี่ยถ้าเรา ดูนะครับว่าเป็นกลุ่มที่เปราะบางเพราะฉะนั้นความจำเป็นในการใช้เงินความเร่งด่วนในการดำรงชีพของเขาเนี่ยเขามีรายการใช้จ่ายอยู่ไม่กี่รายการอยู่แล้วนะครับในชีวิตของเขาผมเชื่อว่าอันเนี้ยจริงๆมันตรงตามวัตถุประสงค์นะครับจะผิดเพี้ยนไปบ้างผมว่าเชื่อว่าไม่เยอะนะครับเนื่องจากวิธีการดำรงชีวิตของคนกลุ่มนี้ใช้เงินเพื่อการดำรงชีพเป็นหลักครับ ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเราก็เชื่อว่าเงินก็ยังเม็ดเงินก็ยังลง ไปสู่ ในกลุ่มที่เราต้องการตั้งแต่ต้นที่ผมขออนุญาตใช้โอกาสนี้ประชาสัมพันธ์นิดนึงเพิ่มเติมนิดนึงนะครับคือ กลุ่มคนที่ ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับแล้วยังไม่ได้ไปผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนนะครับอันนี้ขอความกรุณาว่าไปผูกซะก่อนถึงวันที่ยี่สิบห้าจะได้ไม่มีปัญหาต้องไม่ต้องไปรอถึงวันที่ยี่สิบสองเดือนต่อไปนะครับถ้าท่านพลาดรอบนี้ท่านต้องรออีกหนึ่งเกือบหนึ่งเดือนนะครับเพราะฉะนั้นยังมีเวลาช่วงนี้รีบไปผูกนะครับ อันนี้อันที่หนึ่งส่วนกลุ่มของคนที่เป็นคนพิการนะครับกลุ่มนี้ไม่ต้องไปผูกพร้อมเพย์นะครับท่านได้รับเงินเยียวยาเงินสวัสดิการในฐานะที่ท่านเป็นคนพิการเนี่ยทุกเดือนอยู่แล้วท่านทราบดีอยู่แล้วท่านไม่ต้องทำอะไรเลยเดี๋ยวจะมีเงิน หนึ่งหมื่น เข้าบัญชีท่านเองในวันที่ยี่สิบห้านะครับอันนี้สองกลุ่มแยกจากกันนะครับกลุ่มของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย รอบนี้จะจ่าย สิบสองจุดสี่ ล้านคนเราก็ดูแล้วว่ามี การผูกพร้อมเพย์ไปแล้วประมาณสิบเอ็ดล้านคนเศษนะครับเพราะฉะนั้นเหลืออีกแค่หนึ่งล้านคนเศษไม่เยอะนะครับก็เชื่อว่าจะไม่เกิด การติดขัดที่สาขาธนาคารแล้วก็การผูกพร้อมเพย์อย่างที่เรียนนะครับผูกได้ทั้งที่ธนาคารที่ท่านเป็นเจ้าของบัญชีอยู่แล้วก็ไปผูกที่ตู้ เอ ที เอ็ม ก็ได้นะครับอันนั้นคือ คือคือสองวิธีที่ง่ายสะดวก แล้วก็เรามีเว็บไซต์นะครับถ้าอยู่ในแถลงข่าวที่จะได้รับแจกต่อไปเนี่ยจะมีข้างหลังขอความกรุณาช่วยประชาสัมพันธ์ครับว่าการไปตรวจสอบสิทธิ์ว่าท่านมีสิทธิ์ได้หรือไม่เนี่ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะครับอย่าเพิ่งเข้าไปตอนนี้นะครับเว็บกำลังทำอยู่ นะครับก็ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ เข้าไปตรวจสอบดูได้ครับว่าเลขบัตรประชาชนนี้คีย์เข้าไปมีสิทธิ์ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น หรือไม่นะครับมีสิทธิ์ก็จะขึ้นว่ามีสิทธิ์ได้รับเงินไปแล้วก็จะขึ้นว่าได้รับเงินไปแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ เข้าไปดูได้เช็คสิทธิ์ได้หลังจาก ยี่สิบสี่ ไปก็จะขึ้นยืนยันนะครับว่าได้โอนให้กับใครท่านใดไปแล้วนะครับมีหลายช่องทางอยู่ในเอกสารที่แถลงข่าวขอความกรุณาช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ
แสนสี่หมื่นล้านที่ กับ จี ดี พี ปีนี้สักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็เหตุผลในเรื่องของความจำเป็น ตามที่เอาไปใช้ตามวัตถุประสงค์อะค่ะมันสามารถอ้างอิง เอาเหตุผลเนี้ยถ้าหากว่าเฟสสองกลุ่มที่ลงทะเบียนไปแล้วเอาเหตุผลเนี้ยไปอ้างว่าขอเป็นเงินสดบ้างเพราะว่ามีความจำเป็นเหมือนกันอย่างเงี้ยได้ไหมอะคะ
เมื่อเมื่อเมื่อสักครู่ได้ได้เรียนตอบไปแล้วนะครับว่าจะมีผลต่อเศรษฐกิจด้วยโครงการของโครงการนี้เองเนี่ยถ้าเป็น
ไม่ได้
standalone ก็ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเนื่องจากว่าเป็นกลุ่มที่มีความต้องการใช้จ่ายเนี่ยสูงที่สุดนะครับหรือว่าที่เรียกว่าเอ่อ เอ็ม พี ซี Marginal Propensity to Consume สูงกว่าเพื่อนประมาณ ศูนย์จุดเก้า เขาได้มาหมื่นหนึ่งก็ใช้ประมาณสัก เก้าพัน ขึ้นไปหรือว่าอาจจะใช้หมดเลยไม่มีเงินออมอันในกลุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่ทำให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจได้เร็วชัดเจนเป็นรูปธรรมที่สุดนะครับและคิดว่าจะมีผลในช่วงของตั้งแต่เดือนกันยายนนี้ต่อเนื่องนะครับหมุนเป็นรอบๆต่อไปเนี่ยถึงประมาณสักสิ้นสิ้นสิ้นปีนี้แล้วต่อจะต่อเนื่องถึงช่วงต้นปีหน้าได้นะครับอันนี้คือเป็นภาพที่หนึ่งภาพที่สองที่บอกว่าสำหรับกลุ่มอื่นที่จะมาขอเรื่องนี้เนี่ยคงต้องพิจารณาในคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจว่าถ้าเราพิจารณาจากความต้องการความจำเป็นในการใช้จ่ายเนี่ยรูปแบบของการจะ โอนเงินให้เขาเนี่ยควรจะใช้รูปแบบไหนที่จะมีผลต่อเศรษฐกิจ นั้นจะเหมาะสมกว่าครับ
การไปใช้หนี้นอกระบบอย่างเงี้ยค่ะมันจะถือว่าเป็นการทางเศรษฐกิจไหมคะ
ให้ให้ผมเดาก่อนนะให้ผมเดานะพอไปใช้หนี้นอกระบบปุ๊บเนี่ย คนก็มีเงินที่จะ เอามาหมุนต่ออีกกลุ่มหนึ่งมันจะเปลี่ยนมือจากคนกลุ่มหนึ่งไปอยู่กับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเงินที่เขาเคยจะต้องไปชำระหนี้เขาจะปลอดจากหนี้แล้วเขาก็สามารถไปใช้จ่ายได้นะครับ
สอบถามนะครับสี่ล้านคนแรกที่จะได้วันที่ยี่สิบห้านี่ชื่อจะประกาศที่ไหนครับ
ก็อย่างที่ได้เรียนกลุ่มแรกคือวันแรกวันที่ยี่สิบห้าเป็นกลุ่มผู้ถือบัตรเอ่อเอ่อเป็นกลุ่มคนพิการ สองจุดสี่ สองจุดห้า ล้านราย เอ่อ สองจุดหนึ่ง ล้านราย สองคือกลุ่มผู้ถือบัตรประชาชนที่มีเลขท้ายสิบสามหลักเป็นเลขศูนย์ เลขสุดท้ายนะครับของบัตรประชาชนเป็นเลขศูนย์นี่คือวันแรก วันที่สองก็เป็นเลขหนึ่งถึงสามวันที่สามก็เป็นเลข สี่ถึงเจ็ดและวันสุดท้ายคือวันที่สามสิบกันยายนคือกลุ่มที่เลขท้ายบัตรประชาชนสิบสามหลักคือเลขแปดและเลขเก้าครับ ไออันนี้เอาไปนำเสนอต่อได้เลยครับพี่น้องประชาชนจะได้คาดหวังถูกครับว่าวันไหน
จริงแล้วจะมี
นะครับ
จะมีการประชาสัมพันธ์หรือย้ำเตือนอะไรไหมว่าช่วงนี้เนี่ยมิจฉาชีพอาจจะเริ่มทำงานแล้วเพราะเพราะว่าเงินก็จะใกล้จะได้โอนแล้ว อาจจะมีการหลอกว่าเออแบบมีลิงก์อะไร
ไม่มีลิงก์ครับ ไม่มีลิงก์ไม่มีการลงทะเบียนนะครับ คือท่านจะได้รับสิทธิ์ตามบัตรสวัสดิการของท่านท่านจะได้รับสิทธิ์ตาม ความเป็นผู้พิการของท่านนะครับ ไม่มีการกดลิงก์ไม่มีการมาลงทะเบียนกับหน่วยงานของรัฐหากท่านได้ลงทะเบียนกับทางรัฐ เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอให้เก็บแอปทางรัฐไว้เพราะว่าแอปทางรัฐเป็นสื่อกลางในการบริการประชาชนของรัฐในหลายๆมิตินะครับไม่ใช่เฉพาะแต่เรื่องนี้นะครับ สองก็คือ หากท่านลงทะเบียนทางรัฐในเรื่องของ wallet เรียบร้อยแล้วท่านได้รับเงินจากสิทธิสวัสดิการจากสิทธิความพิการนะครับ เมื่อโครงการในเฟสสองเดินหน้าท่านก็จะถูกหักชื่อออกเท่านั้นเองนะครับท่านจะไม่ได้รับซ้ำแค่นั้นเองครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็ยืนยันนะครับไม่มีไม่มีใครไม่มีการติดต่อจากภาครัฐไม่มีการกดลิงก์ใดๆนะครับ
ไตรมาสสุดท้ายมีโครงการเพิ่มเติมไหมครับที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจนอกนอกจากโครงการนี้ครับ กระทรวงการคลังจะมีมาตรการอีกไหมครับ
ก็หมายความว่านอกจากโครงการนี้แหละฮะเอาแน่นอนครับคือคือการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมันก็ที่เราทำอันนี้เราก็จะทำอยู่ในหลายมิตินะครับ แต่ว่าแน่นอนนะในการใช้งบประมาณเนี่ยครับเราก็มีวิธีที่จะใช้อาจจะไม่ได้ผ่านช่องทางนี้ได้ด้วยงบประมาณอื่นๆนะครับเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจได้
มี Shopee มีคืนไหมคะ
คือ easy receipt
พูดเลยไหม
รอบนะ
มาตรการของขวัญปลอบใจ
ผมผมเรียนอย่างนี้ครับเรื่องมาตรการในช่วงปลายปีก็ทางกระทรวงการคลังก็ได้จริงๆเป็นมาตรการที่เรากำลังดำเนินการอยู่นะครับซึ่งก็จะมีการการส่งผลต่อถึงช่วง quarter สี่ของปีนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ soft loan ของออมสินซึ่งเนี่ยปัจจุบันได้ได้มีการเริ่มใช้แล้วก็ทยอยทยอยกันเข้ามาใช้นะครับมาตรการอย่างเช่น พี จี เอส เรื่องการค้ำประกันสินเชื่อก็เป็นการช่วยทำให้ เอส เอ็ม อี เข้าถึงสินเชื่อลองคิดภาพถ้าสมมติตัวเม็ดเงินเนี่ยมันลงสู่ระบบไม่ว่าจะเป็นทั้ง จำนวนเงินที่เราใส่ลงไปหรือจะเป็นทั้งในเรื่องของวงเงินสินเชื่อนะครับค่าในระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันก็มีผลบวกต่อระบบเศรษฐกิจนะครับรวมถึงโครงการอย่างเช่นวายุภักษ์นะครับซึ่งก็จะเป็นการเพิ่มเม็ดเงินที่เข้าไปสู่ตลาดทุนต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นตัวที่จะช่วยขับเคลื่อนในช่วง quarter สี่ครับนอกเหนือไปจากตัว แสนกว่าล้านนี้ที่จะลงไปในในหมื่นบาท
ปลายปีจะยังไม่มีแพ็กเกจมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอื่นๆที่เน้น เพิ่มการกระตุ้นเพิ่มเติม
อยู่ในระหว่างดำเนินการครับ
ออกมาเป็นแพ็กเกจ
อยู่ในระหว่างดำเนินการ
ท่านรัฐมนตรีคลังยังมีความหวังว่าจะดัน จี ดี พี ปีนี้ได้ถึง สามเปอร์เซ็นต์ เหมือนที่เคยตั้งใจก่อนหน้านี้
ก็ผมผมดูว่าทุกอย่างมันก็เป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ วันนี้ตลาดนอกเหนือจาก มาตรการทางการคลังเราแล้วเห็นว่าตลาดทุนก็ตอบสนองนะครับ ตลาดทุนมีความมั่นใจมากขึ้นผมว่าส่วนนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ในช่วยผลักดัน ผมคิดว่าถ้าไม่